หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ กว่าเราจะมียาออกมาสักตัวหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ แล้วทำไมในระยะหลังๆมาเนี้ยนะคะ ในหลายๆประเทศทั่วโลกก็เริ่มมีข่าวคราวออกมาว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องลดระยะเวลาการวิจัยแล้วก็การพัฒนาวัคซีนได้ เออ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย นวัตการ นวัตกรรมเนาะ มันก็ก้าวล้ำมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นศักยภาพในระดับหนึ่งแล้ว แต่คำถามก็คือว่า เอ ไอ เนี่ยมาลดการวิจัยและพัฒนาวัคซีนได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ลองนึกภาพการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำดูนะคะ สมัยก่อนเนี่ยวิศวกรต้องสร้างโมเดลหลากหลายแบบค่ะ ทดลองทีละขั้นทีละตอนนะคะ ใช้เวลาหลากหลายปี กว่าจะรู้ว่าสะพานแบบไหนถึงจะแข็งแรงพอเนาะ แล้วก็เทสหลายๆครั้งค่ะ กว่าเราจะสามารถที่จะเดินทางข้ามผ่านสะพานนั้นไปได้เนาะ อย่างปลอดภัย การสร้างวัคซีนก็ไม่ต่างกันนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องทดลองนับพันรอบกว่าจะได้สูตรที่ใช่เช่นกันค่ะ แต่ เอ ไอ เข้ามาเปลี่ยนเกมนี้โดย มันไม่เหมือนกับโปรแกรมจำลองทางวิศวกรรมที่ลองสร้างสะพานนับล้านแบบในคอมพิวเตอร์ แต่ เอ ไอ เนี่ยวิเคราะห์โครงสร้างของไวรัสจากพันธุกรรม จำลองตัวโปรตีน แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าส่วนไหนคือจุดอ่อนที่ควรโจมตี ก็คือเหมือนศึกษาให้รู้ว่าตัวไวรัสมันทำงานยังไง จากนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาหลายปีใช่ไหมคะ เอ ไอ นี่ก็เลยช่วยย่นให้เหลือแค่ไม่กี่เดือนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้ว เพราะมันตัดขั้นตอนการลองผิดลองถูกออกไปเกือบหมดเลยนั่นเองเนาะ คือมนุษย์เราเองอาจจะมี trial error นะคะ หลายๆ หลายๆ step หลายๆขั้นตอนทางการแพทย์เนี่ยเนาะ แต่ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถที่จะพุ่งเป้าไปได้เลยนะ ลดเวลาการลองผิดลองถูกลงไปได้ค่ะ พูดง่ายๆก็คือการเร่งเวลานั่นเอง ถามว่าเร่งจากอะไร ก็คือเร่งจากการเรียนรู้จากความรู้ที่มีในผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงประวัติของวัคซีนต่างๆ หรือว่าไวรัสต่างๆ ที่เรามีการเก็บรวบรวมกันมานานแล้วนะ อืม ซึ่งก็จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงงานวิจัยเนี่ยจากมาราธอนค่ะ ให้กลายเป็นการวิ่งสปรินต์เลยทีเดียว อืม จากเดิมที่แบบว่าโหกว่าจะจบมาราธอนใช้เวลานานมากใช่ไหม ถ้าเราจะวิ่ง อันนี้ก็เป็นสปรินต์เลยค่ะ ปึ๊บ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 เสร็จอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆติดตามดูกันไปเนาะว่าต่อไปเนี่ยนอกจาก เอ ไอ จะช่วยลดระยะเวลาการวิจัยและพัฒนาได้แล้วเนี่ยเราจะมีวัคซีนดีๆ มีตัวยาดีๆนะคะ ออกมากันเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ ยังไงซะช่องนี้ก็จะนำเอานวัตกรรม เอ ไอ นะคะ ทางการแพทย์ทั่วโลกเลยเนี่ยมาบอกกล่าวกันนะคะ แล้วก็ช่องนี้ก็จะมีนวัตกรรม เอ ไอ ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพข้อกระดูกของคุณและคนที่คุณรักค่ะ ก็ติดตามกันไว้นะคะ ดรฟิล์ม เอ ไอ ทางการแพทย์ วิศวกรกระดูกสวัสดีค่ะ